ลูกศิษย์มุมเมืองครับ
อ่ะวันนี้ชกกับเพชรขาวสิงห์ดำ
สิงสิงห์ดำ
เคยไม่เคยชกไหม
ไม่เคย
ไม่เคยวันนี้ร้อยเท่าไหร่ร้อย
ร้อยสิบเก้าครับ
ล่าสุดเราชกร้อยอะไร
ล่าสุดชกร้อยยี่สิบ
อันไหนดีได้ทเวทนี้โอเคไหม
โอเคครับ
ซ้อมอยู่ที่กับพี่น้อยนะซ้อมมากี่นะซ้อมมากี่วันรอบนี้
สองเดือนกว่า
เดือนว่าเห็นไหมสิงห์ดำก็เป็นมวยสไตล์ไง
มวยซ้ายมวยฝีมือ
ของเรานี่ก็ประเภท
ฝีมือเหมือนกัน
ฝีมือเราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ประมาณ สิบเจ็ดปีครับ
ชกมวยมาทั้งหมดกี่ไฟต์แล้ว
เจ็ดสิบกว่า
ประมาณนี้นะล่าสุดผลงานแพ้หรือชนะ
ชนะครับ
ชนะมากี่ไฟต์ติดแล้วเนี่ย
หนึ่งไฟ
หนึ่งไฟต์นะก่อนหน้านั้นแพ้มาเวทนี้ไม่ใหญ่ไม่เล็กพอดีพอดี
ก็ดี
อ่ะเป็นคนจะจังหวัดฝากฝากแฟนคลับใช่ไหม
ฝากชาวยโสธรช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเย็นนี้จะเอาชัยชนะกลับไปฝาก
โอเคขอโชคดีครับเกินอยู่หนึ่งจุดหกนะอ่านี่เกินอยู่หนึ่งจุดหก
สิงห์ดำกาแฟโฟกัสครับ
วันนี้ร้อยสิบเก้านะ
ครับผม
มาเจอกันคิวทองเนี่ยเราเคยชกเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเราวันนี้ข้ามศึกข้ามสาย
ครับ
นะถือว่าเป็นครั้งแรกนะ
ครับผม
เวทนี้โอเคไหม
โอเคครับ
ล่าสุดเราชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบเก้าครับ
ก็ประมาณนี้เราซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
อยู่ชอห้าพยัคฆ์ครับ
อยู่โชว์ห้าพยัคฆ์ประเสียชายนี่
ครับ
คู่ความคู่ซ้อมไม่ต้องพูดถึงค่ายนี้ปึ๊กซ้อมมากี่วันนะ
ครับผม ก็หลายเดือนอยู่ครับ
เราเป็นมวยยังไงมวยฝีมือหรือมวยเข่า
มวยฝีมือ
คิวทองเห็นไหมเขาสไตล์ไง
ก็เคยซ้อมอยู่ด้วยกันที่พีเค
อ๋อเคยซ้อมอยู่ด้วยกันแต่ว่าวันนี้ก็ต้องชกกันแล้วนะ
ครับผม
ล่าสุดผลงานเราเป็นไง
ก็มีแพ้น็อกฉลามดำที่ชิงแชมป์ที่นี่นะ
ที่ ที่นี่แล้วและก่อนหน้านั้นสองไฟต์เป็นไง
ก็ชนะมาหมดครับ
ชนะมาสองเรามาสุดแพ้นะเราชกมวยมากี่ไฟต์แล้วแล้ว
ก็ แปดสิบกว่าไฟต์ครับ
แปดสิบกว่าไฟต์นะเราเป็นคนจากไหน
คนโคราชครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสิบแปดครับ
ว่าเช้ามาเกินไหม
ก็พอดีครับ
พอดีนะอ่ะฝากไปขับเชียร์นะครับวันนี้
ก็ฝากเชียร์เป็นกำลังใจนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอให้โชคดีน้องชายครับผมไปถึงดำเดี๋ยวรอถ่ายรูปเลยถึงดำ